ไอ้ หน้าแหล่เด้อจ้ะ
บ่ดอก
เอาดอกมันเอาอะไรจ้ะ
นี่
โอ้
มันจุ่มเลย
จุ่มหนึ่ง เดี๋ยวเปิดให้ไอ้
มันจะแมงกินมันเลยเนาะ
นั่นเด้อีตัวอีทากเด้ อีหอยนี่นะกินนี่นะ
บ่เอาแล้วกิน
เดี๋ยวอันนี้เอาไปเอาไป อืมจะอ่อนเนาะ
โอ้ย
ดอกแข็งๆงามๆอยู่ด้วยเนี่ยไอ้
ก็อีกอ่ะ
ปาด อีกมูหนึ่งจ้ะ อืม
ขึ้นคักแค่เนาะ
โอ้
ดอกงาม อืม
น้องที่เปิดให้ เอา
อ๋อ
ถ้าถือมือ บ่ได้บ่ดอกแน่
อ๋อ ได้อยู่
อ๋อ
โอ้ได้เป็นจุ่มแบบไงอยู่นี่
กะสวัสดีตอนเช้าๆเด้อจ้ะ
สวัสดีครับ
พ่อพ่อกันเมื่อ <laughs> จ้ะสวัสดีครับว่าซั่น พ่อพ่อกันมื้อนี้เช้าของวันที่ยี่สิบกรกฎาคมสองห้าหกแปดมื้อนี้มา น้ำลาหาเห็ดนาแลเด้อจ้ะเห็ดดินเด้อมื้อนี้ กะอยู่ภูนาฮีเด้อจ้ะจังหวัดอุดรธานี กะจังใดกะไปตามรุ่นตามชมแล้วว่าเฮาสิได้เห็ดหลายปานใดมึงดูจ้ะตอนขาขึ้นมาเด้อนี่เก็บไปเรื่อยๆเนาะอ้ายเนาะ
แมน
ไปกันเลยจ้า พ่อเห็ดละโงกขาวเด้อจ้ะ ดอกกำลังงามเลย
โอ้
อ้าย น่าแลเด้อจ้ะอีกมุม ดอกกำลังงามเลย
กำลังงามเนาะ
จุ่มๆจ้ะตุปูติปีอยู่
นี่ มันงามเลยแบบนี้
งามกะ
แมงกินเนาะ
แม่มันกินได้ซื้อไอ้
หน้าเขียวเนาะ ต้องหามันจะมีจุ่มๆอยู่ละมันงามนะ
งามเนาะมันออกบางที่ก็ออกเป็นหม่องหม่องละดอกเนาะไอ้เนาะ สองดอกสามดอกอย่างเงี้ยจ้ะ
จุ่มวะ
แม่นไอ้ ป๊าดดอกหน่อยพุ่นเนาะ
มันจากนั้นเนาะ
น้อยก็บ่เอาน้อยหลายก็บ่เอาไอ้
อืม
มาแล้วอีกเด้อจ้ะ เก็บมุมม้วนขนาดนี้เนาะไอ้
พอพอดูขนาดเลย
แม่นจ้ะบ่ได้ค่อยได้ถ่ายคลิปปานใดเลย เห็ดมาแล้วเด้อจ้ะ อีก สามดอก เออมีแสนเนาะจ้ะ โอ้ จีน้อยก็ยังหลายอยู่จ้ะ โอ้ยอีกจุ่มหนึ่งเด้อจ้ะ โอ้ย สอนเฮ็ดเด้มือนี่เอามาตาเดียว เป็นบ้าอย่างมือนี่เอามาตาเดียว
ถุงไหมบ่ ถุงเอามาบ่
ถุงมีอยู่ไอ้นะหาแป๊บเดียวจ้ะ
เห็ดคา เห็ดคากระเต็ม
นะ นะโอ้ย
นี่ก็สองดอกงามสีม่วงงามเนาะ
แม่น สีสันสดใสดีเนาะไอ้ มีสองดอกอยู่จ้า มันบ่ทายกะ
อืมนี่รุ่นนี้แหละ
มันก็งามดิ
น้อยๆก็มีสนุกก้อยเป็นนั่นอยู่
เป็นให้ กำลังขึ้นเนาะ
มาอีกก็ได้ ออกดี
ฟ้าแจ้งแล้วจ้ะ
อืม ยังตูม ได้ก็ได้อยู่เก่าแล้วเนี่ย ยังอยากกินเลย
เราไปเปิดดูไอ้พูดอะ จุ่มนี่
เป็นตะวันเนาะเพิ่นน่ะ
ที่กือวะ
กินคือ
มันทางกินนั่นนะ
โอ้
โอ้ยสะอ่อนด้วยแต่ดอกเห็ดมือนี่พี่น้องเอ้ยมีแต่ดอก
ได้ขึ้น ก็ย่างขึ้นมาได้หน่อยเดียวนะ
แม่นยังยังบ่ทันได้สำใดจ้ะ มันบ่ฮอดชั่วโมงหรอกเนาะไอ้
เนียนบ่เนี่ย เครื่องตาละ
ดอกเดียวมันงามก็เลยทายเนาะ
มันก็มีเป็นน้องหมองก็เป็นจุ่มเนาะ
จ้า จีน้อยก็มี จีน้อยก็กำลัง ออกหลาย
รุ่นนี้ดอกงามเลยนะ
แม่นเนาะไอ้ อันนี้ดอกนี่เขาเจ้าอยู่วะเนี่ยนี่
แต่
ดอกจุ่ม
ไม่ได้ก็เอา
อ๋อได้อยู่ดอกเพราะมันแตกแล้ว สามดอกงามๆจ้ะ ไอ้บ้งดอกขึ้นไหม
งามนี่ อืม สามดอกครับผม
งามขนาด ใส่อีก
ดอกไหนมั้ง
ดอกน้อยบ่
นี่ก็ได้ใกล้ๆกันอีกหมู่นึง
มูนี่บานเนาะไอ้
มันก็เอามันแข็งอยู่มันมันเข้า
บาน โอ้ยเนาะใบไม้ค่ะ
มันบ่ถึกน้ำเนาะ
แมนแข็งดี
มันถึกน้ำไปแล้ว หมู่นึงครับผม
โอ้โหจุ่มนี่พี่น้อง ป้าดจีเดียวสวนเนาะ
มามืออื่นนี่พอแห้ง
แมนมันออกดอกใหญ่ๆคือสิพอดี
อืม
เอาเลยไอ้
เกี่ยงได้คือก่อน
จ้าดอกน้อยๆดีเขาค่อยบ่เอา มีอีกบ่ข้างนั้น
มา นี่ดอกบานดอกนี้นี่นะ
เอาไปเลยค่ะ
โอ้ม
<laughs> แม่นหยัง
จ้ะ
เห็ดกอเด้อจ้าบัดนี้ หนึ่ง สอง
เอาหัวขาด
กำลังดันดิน
มันดันอยู่นี่มาเนาะ
จ้า
สามดอกครับ
สามดอก
อืมบ่ได้บ่ได้
เห็ดกอเด้อจ้ะบัดนี้ เดี๋ยวนี้วะ
ดอกเดียวน้ำทาง
ไปไปอีกดอกนึงอยู่พุ่น อีกดอกหนึ่งเด้อจ้ะ
เออเหนียงขอตา
อืม
ยังไม่
สองดอกงามๆจ้ะ
อืม สองดอกครับผม
อืม <laughs> กอแดงเด้อจ้ะดอกตุ่ม อุ้ย น่าแหละ อีกดอกนึง
สี่ดอก ดอกสองดอก โอ้ยก็มึงสนละเจแล้ว
แม่น <laughs> กำลังงามจ้ะ
นี่ละ อืมเอา หมูหนึ่งครับผม
โอ้ยเห็ดกอเด้อจ้ะ
อืมนี่เลย ใครไม่มีเลย อู้นี่
พี่พี่โอ้โหทางนี้ทางนี้
ยังไม่
ทางนี้เลยจ้าท่านหมอ
ยังไม่
แต่ดอกกำลัง ปุลุกปิลิก มาก็ขึ้นนะคุณ
อืม
นี่จ้ะ โอ้ สี่ดอก
ตี งามครับผม เห็ดหน้าแร่ ดอกตูม คุณ โอ้มันขึ้นเลย หมูหนึ่งครับผม
สัญญาณขาดอีกแล้วเดี๋ยวเพิ่งได้ โอ้ยอีกจุ่มหนึ่งเด้อจ้ะน่าแหละมอไซค์กำลังขึ้นมาไอ้
อืม ดอกงามเลย
ดอกงามๆจ้ะ
หมูหนึ่งครับผม เยี่ยมเลยเยี่ยมเลย อืม เห็ดก็ ดอกนึงครับผม
ตัวดอกงามค่อยไทย
อืมจูม
จุ่ม
โอ้เห็ด แข็งไปได้เยอะเนาะ
จ้ะ จักดอกไอ้
โอ้ดอกเดียวละ
ต้น
ไว้เคลียร์จนมุน
<laughs> เดี๋ยวให้เขาก็ยังไข่อยู่
อืม เป็นระดอกกันละ
เออจำนี่ละไอ้ ไอ้
อืม
มาแหล่เด้อพี่น้องจ้ะ ก็บ่เห็นดีแล้ว
ดอก ดอกบานตุ่มกับบาน งามกับผม
พอเห็ดก่ออีกแบบ ได้จ้ะพี่น้อง
อืมขาดซ้ำ
โอ้ยเจ้านี่แม่งกินบ่
เหมือนกิน โอ้จุ่มหน่อยมัน
เอาไว้นั่นละไอ้
สาม
สามจุ่ม สามจีน มาเบิ่งยอดเห็ดที่ใดที่บ้านเมื่อนี้จ้า โอ้หมายคักมาแน่เนาะไอ้เนาะ เห็ดน้ำเอ็นเห็ดกอแดงแล้วก็เห็ดนาแหน่เด้อจ้าออกเป็นหมู่เป็นหมู่เนาะไอ้เนาะจีหน่อยก็ยังหลายจ้า
หลายอยู่เลยจี มามืออื่นก็ได้อยู่ดอก
จ้าแม่น
ผมจีน้อยมันหลายอยู่
จ้า พอกันมื้อนี้เขาก็มีความหมานคือเก่าเนาะจ้า ค่ะขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์พอกันมาคลิปหน้า สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ มันคักมันเนี่ย เอา
ได้แล้วเนาะ ฮะ ไทยบ้านไหนนี่ <laughs> ยางมานี่ <laughs>